มาเปิดเป็นร้านถูกดีครับ มันมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย วันไหนที่เราอยากจะหยุดพักเราก็สลับคนมาเปลี่ยนได้ เราไม่ต้องทำงานทุกวัน ผมชื่อนายธนิตเสาน้อยครับ ชื่อเล่นชื่อไกด์ร้านถูกดีสาขาเพชรคลองบัวครับ ผมมองกลับไปตอนสมัยที่แม่ผมยังเปิดร้านโชห่วยไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสลับคนมาเปลี่ยนไม่ได้ สมมุติว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่ที่ร้านแล้วผมขายแทนอะไรเงี้ยครับผมจำราคาสินค้าผิดแล้วก็ขาดทุน มาเปิดเป็นร้านถูกดีครับ มีเป็นระบบเครื่องโพสแค่ยิงมันก็จะขึ้นเป็นราคาสินค้าทำให้คุณแม่เข้าใจง่าย ง่ายสะดวกมากเลยครับ วันไหนที่เราอยากจะหยุดพักเราก็สลับคนมาเปลี่ยนได้ เราไม่ต้องทำงานทุกวัน มันมีเวลาให้สามารถไปทำกิจกรรมที่ตัวเองต้องการได้ตลอดอยู่แล้วครับ เผลอๆทำได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย